สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวกับเมี่ยวได้บายพัศวีค่ะ มาค่ะวันนี้กินข้าวกันเหล่าวันนี้เมนู ปลาแดงทอดขี้มินค่ะ กับ ผักไชยาผัดน้ำมันหอยค่ะ แล้วก็มี น้ำชุบเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ผักก็มีสองอย่างค่ะวันนี้ ลูกโตกับลูกเนียงค่ะ ลูกโตลูกเนียงของคาดไม่ได้ต้องมีทุกวัน มาค่ะกินข้าวกันแล้วค่ะ เสร็จงานบ้านแล้วก็กินข้าวกันแล้ว ลอง ผักไชยาผัดน้ำมันหอยก่อน ร้อนๆค่ะ เพิ่งลงจากเตา ผักไชยาครั้งรุ่นค่ะวันก่อนอาทิตย์ตัดแล้วก็แช่ตู้เย็นไป วันนี้กับผัด ร้อยค่ะ ร้อยทุกวัน โอ้ยแข้งอย่างปลาแดง ปลาแดงทอดขี้มิ้นค่ะ ต้องจุ่มด้วยน้ำชุบ อืมมาละ เห็นชัดไหม โทษทีค่ะปลาแดงบาดคอ <laughs> ปลาแดงทอดจนเกรียมเกิน พอเกี่ยวลงไปถึงมันลงไปบาดคอ มันข้าวถ้วยแหลกวันนี้ เรียกว่า เรียกว่าไปลาดมาค่ะแล้วถึงว่า ได้ปลาแดงมาทุ่งปลาแดงที่เขาทำก็มักไว้แล้วค่ะมักขี้มิ้นไว้แล้ว ก็ซื้อมาทุ่งเอามาแช่ตู้เย็นแล้ววันนี้ได้ทอด วันนี้แดดออกค่ะได้ซักผ้า ได้ซักผ้าแล้ววันนี้ ฝนครึมๆกับ ไม่ได้ซักบอกว่าพอซักเสร็จแล้วถึงพอไม้แดดพอมาตากมันมิ้นมิ้นอับ ก็เลย ได้ซักวันนี้ ร้อยค่ะร้อยทุกวัน ทำกับข้าวกินเองร้อยที่สุด อยากกินอะไรก็ทำเอาค่ะทำกินง่ายๆ อยากอะไรก็กินให้นั่น วันนี้วันที่เท่าไรแล้วนี่วันนี้ วันนี้วันที่สามสิบ สามสิบแล้วนะถ้าจำไม่ผิดตัวชาวเบอร์ออกแล้ว มันกูถือเลขไล่มังให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง งานก็ทำมาแล้วไม่จะไม่ทำแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งก็อยากถูกกัน เดี๋ยวคืนนี้รับวันให้ดี แต่เช้าก็ไปซื้อลอตเตอรี่ ปัจจวีส่วนมากจะชอบเล่นลอตเตอรี่ค่ะ เบอร์ใต้ดินไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนมากจะซื้อลอตเตอรี่งวดหนึ่งสักสี่ใบห้าใบ ส่วนมากจะเล่นลอตเตอรี่ ไม่ถูกก็ถือว่าได้ช่วยรัฐบาล <laughs> เป็นคนดี ว่าใต้ดินไม่ค่อยซื้อ ปลาแข็งเกินไหมผัดทวีทอดแข็งเกินไหมเคี่ยวไม่ออก ผัดผักไชยาน้ำมันหอยก็ร้อยค่ะ ร้อยรสชาติดี ใส่แต่น้ำมันหอยกับ ผงรสดีค่ะไม่ต้องเติม น้ำปลาน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นแหละพอไอ้นี่ไม่ต้องใส่น้ำตาลผักนี่มันจะหวานค่ะมันจะมีรสชาติหวานเขาเรียกอีกชื่อนึงคือผักผงชูรส หรือผักไชยาหรือคะน้าเม็กซิโก เอามาปลูกไว้ไล่โกที่บ้านตัดทุมไปไล่โกแล้วเหมือนกันค่ะพอมันเยอะนักแรงถึงเหลือไปซ่องโกไว้ได้กินนี่ก็กินไม่ทัน แรงหลังลอตเตอรี่เรา ไปซื้อตั้งไว้แล้วสี่ใบ ชุดละสองใบ สองใบเหล็กเหมือนกัน พอดีฟันฟันดี ฟันเห็นเหล็กตรงๆเลย เลขกันว่าออกใหม่ต่อเช้า ก็เลยว่าออกกันใหม่ฟันชัดก็ไปซื้อเลยค่ะแล้วถึงก็โชคดีได้เลขที่ว่า เตียนในฟันเลยซื้อเจ้าเดียวไปถึงท่ามมีถึงท่ามมี ทุกรางวัลที่หนึ่งสักที ได้ทำบุญ เดี๋ยวเบี้ยไปบริจาคทำบุญมั่ง ปกติก็ทำอยู่แล้วนะบุญแต่ว่า ทำมันทุกรางวัลเยอะๆได้ทำเยอะ ได้ทำเยอะ ไม่หรอก แต่ผัดสวีส่วนมากจะฟันแม่นค่ะแต่เป็นคนที่เล่นเบอร์ขาดทุน <laughs> เพราะว่าเบอร์ออกแล้วมันนั่งนึกเออเบอร์ นี่อ่ะจะไม่เจอตัวนี้นี่ คือบางที่เล่นเบอร์ขี้เนี้ยวันต้นมักจะซื้อแต่ลอตเตอรี่ ซึ่งเบอร์ใต้ดินนั่นจะไม่ค่อยซื้อซึ่งพอถ้าซื้อกลับไปกลับมาไล่ประตูก็ไม่ซื้อซื้อแต่ว่าเอาแต่ว่าแล้ว ไม่คุ้มมัน ไม่ขายทุกอะไรทีนี้ ซื้อเบอร์ขี้เนี้ย เดี๋ยวจะฟันแม่น กินผักกินปลาเยอะๆสุขภาพจะได้ดีร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ เนื้อหมูเนื้อไก่งดได้งด แล้วทิชชู่ก็หมดแล้ว ค่ะลุกขึ้นไปหยิบ โอเคค่ะ เอ็มแล้ว เจอกันไหมคลิปหน้าพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ค่อยท่าลุ้นกันว่า ถูกเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งกันไหมค่ะ บ๊ายบาย เจอกันไหมตอนเช้าค่ะ บ๊ายบาย